สวัสดีครับผม สินค้ามาสเตอร์สต็อกโอ้โหเยอะมากเลย <laughs> หนึ่งชิ้น <laughs> ไงสนใจก็สั่งซื้อได้ เป็นอะไรเอ่ยเนาะเล็กๆโอเคนะครับอ่าเปิดกล่องมาครับอะไรเอ่ยโอ้โห เยี่ยมกันเนี่ย โอ้เอามาแล้วครับอะไรเอ่ยโอ้โหมาแล้วครับ คานเหวี่ยงเดนซี่ลายพรางนะฮะ เทระเบิด สนใจก็ทักมานะครับช่วงนี้สีไม้ก็หมดนะครับไม่มี ไม่ต้องเอาเป็นลายพรางเลย สีไม้ก็จะมีตัวจิ๋วนะครับเมื่อเช้าทดสอบแรงมาก <laughs> สุดโลกสุดยอดในความแรงเลยโอ้โหเสียงดังด้วยปัง น่าสะสมนะครับพกพาง่ายเลยน่ารักดี ก็เป็นลายพรางนะครับแล้วแต่ชอบนะนี่ลายพรางใหญ่ สีนี้ก็สวยได้จริงนะผมไม่ได้เอามานะตอนหลัง ถ้าเป็นเน้นนี่ สวยงามมากลายพรางถ้าสนใจทักมานะครับใหม่ๆ <laughs> นะครับเป็นคานเหวี่ยงไม่ต้องใช้แก๊สกับไฟฟ้าโอเคครับสนใจกับสินค้าร้านบีกันรุ่นไหนก็สอบถามมาก่อนได้ฮะเราก็พร้อม จัดส่งให้นะครับสั่งซื้อโอเคครับสวัสดีครับบายครับพบสินค้าใหม่ครับ